ครับ สวัสดีเพื่อนๆ กำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามชมคลิปช่อง YouTube ผู้ใหญ่ บ้านดอย หรือผู้ใหญ่บนดอยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมีข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับ บรรดาผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเครือของ ปกาเกอะญอ หรือเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากนะครับ ในวันที่ 30 นะครับ วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2565 นะครับ ทางประธานเครือข่ายนะครับ ท่านทิพย์ หรือตระจตินะครับ หรือลุงทิพย์นะครับ ที่เป็นประธานเครือข่ายนะครับ ได้ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง บรรดาผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้านต่างๆ หรือพี่น้องชาวบ้านทั่วไปนะครับ บุคคลที่สนใจ ท่านที่สนใจนะครับ มาประชุมหารือแลกเปลี่ยน ทบทวนบทบาทการทำงานของเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดตากนะครับ ในวันนั้นนะครับ เราก็จะได้พูดคุยกันเรื่องของบทบาทของเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมตลอดที่ผ่านมา ได้ทำอะไรบ้างนะครับ จะร่วมๆ 10 หรือ 20 ปีแล้วในการก่อตั้งนะครับ รุ่นแรกๆ ก็คือรุ่นนั่นแหละนะครับ ลุงทิพย์หรือตระจติที่รู้จักกันนะครับ ท่านก็ทำมายาวนานนะครับ ก็มีคณะกรรมการ หรือเราเรียกว่าโครงสร้างของเครือข่ายนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ ก็ได้มีอายุละ 60 บ้าง 70 บ้าง บางคนก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง มีปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆ นะครับ ทีนี้ทางประธานเครือข่ายนะครับ ก็อยากจะให้มีการประชุมครั้งใหญ่ของอำเภอแม่ระมาดนะครับ เพื่อทบทวนแลกเปลี่ยนการทำงาน หรือจะวางรูปแบบการทำงานนะครับ ต่อในวันข้างหน้าว่าจะทำกันยังไง จะขับเคลื่อนกันลักษณะแบบไหนนะครับ เพื่อที่ให้เครือข่ายได้ขับเคลื่อนเครือข่ายต่อไป สอดคล้อง สอดรับกับนโยบายของรัฐ สอดรับกับโลกปัจจุบันนะครับ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ จึงอยากใคร่ขอเรียนเชิญนะครับ ผมในฐานะกรรมการคนหนึ่งนะครับ ก็เช่นกัน ก็มีหน้าที่ ช่วยประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็จะช่วยประชาสัมพันธ์ผ่าน YouTube ของผู้ใหญ่ บ้านดอย หรือผู้ใหญ่บนดอยนี่แหละนะครับ ก็การผู้ประสานงานก็จะมีท่านบุญชัย ทรัพย์บุญดอนนะครับ บุญชัยก็เป็นผู้ประสานงานเป็นทั้งเลขาหลายๆ ด้านนะครับ ขับเคลื่อนมาแล้วก็ติดตามเครือข่ายมาตลอดนะครับ ผลงานที่เกิดไม่ว่าบางทีก็เกิดเป็นรูปธรรมบ้างนามธรรมบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่จากนี้ต่อไปอยากจะให้คนรุ่นใหม่ๆ รุ่นน้องๆ ที่มีการศึกษาที่ได้เรียนสูงส่ง ลงไม้ลงมือทำงานสนใจของคำว่าเครือข่ายมากยิ่งขึ้น ในวันนั้นนะครับ เราจะเล่าเกี่ยวกับคำว่าเครือข่ายคืออะไรนะครับ ให้กับผู้ที่ได้เข้าร่วมประชุมในวันที่ 30 นะครับ วันเสาร์ที่ 30 ที่จะถึงนี้นะครับ ตลอดที่ผ่านมาได้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะขอทบทวนแล้วก็วางแนวทางในต่อๆ ไป ก็ดูวันนั้นนะครับ ถ้ามติที่ประชุมเห็นด้วยกับการที่จะเลือกประธานขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ทางลุงเจี๊ยบเนี่ยก็ว่า ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มีการเลือกประธานขึ้นมาใหม่ โดยที่เป็นคนที่สนใจ แล้วก็ใส่ใจในการทำงานของเครือข่ายนะครับ ตอนนี้เครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมก็ขึ้นกับวัฒนธรรมจังหวัดหรือกระทรวงวัฒนธรรมนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมหรือวัฒนธรรมจังหวัดเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกันอยู่นะครับ ก็จริงๆ ก็มีเยอะแหละนะครับ อยู่ในเอกสารว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ในสำหรับวันนั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะมีการคัดเลือกนะครับ ชุดคณะกรรมการขึ้นมาของระดับอำเภอ พอเสร็จจากอำเภอแม่ระมาดนะครับ ก็จะขยับไปที่อำเภอท่าสองยางนะครับ จากอำเภอท่าสองยางเสร็จแล้วก็มาแม่สอด แม่สอดพบพระ พบพระเสร็จแล้วไปอุ้มผาง แล้วก็บางทีอาจจะกลับมาตะวันออกบ้างนะครับ ทั้งหมดที่เป็นกะเหรี่ยงหรือปกาเกอะญอเนี่ยนะครับ ที่อยู่จังหวัดตากเนี่ย เราก็จะพยายามเกาะกลุ่มหรือไม่ใช่เกาะ ไม่ใช่พยายามเกาะกลุ่มนะครับ พยายามที่จะขับเครื่องนโยบายของเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้เดินต่อไปอย่างสอดรับกับนโยบายของรัฐหรือ นโยบายของหน่วยงานต่างๆ ของแต่ละหน่วยงานให้อยู่กันอย่างเข้าใจกัน ให้อยู่กันแบบมีความสุข อยู่กันแบบทำงานกันแบบไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นอำเภอแรกที่เราจะประชุมทบทวนนะครับ ก็คือวันที่ 30 นะครับ วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2565 ณ โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ สี่ตำบลของเรานะครับ พระธาตุ สามหมื่น แม่ตื่น แล้วก็คะเนจื้อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผู้ใหญ่ บ้านดอย หรือผู้ใหญ่บนดอยนะครับ ขอจบคลิปประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ